สวัสดีครับวันนี้ก็จะมาเล่นเกม Anime Cross นะครับผมเป็น Anime Cross ใน Roblox นั่นเองไม่พูดทำเพจเล่นกันเลยดีกว่ากดเล่นเลย ว้าวดูนี่สิครับวันนี้ผมก็จะมาแต่งตัวเป็นคุราปิก้านะครับผมคุราปิก้าเนี่ยน้องหนุ่มหน้าสวยนะคนเนี้ยรหัสที่ผมจะแต่งนะครับผมที่ไว้ด้านล่างใครอยากจะแต่งก็แต่งเลยนะครับเพราะว่าผมไม่พูดมาทำเพลงแล้วผมนักเลงเก่านะนะส่วน skill ก็แล้วแต่พวกพวกคุณนะผมว่าคุณจะเล่นยังไงกันนะเกมนี้มันก็ต่ำต้อยได้ดีแล้วนะคนเล่นก็แค่สิบสิบกว่าคนเองนะน้องบ่าวเอ้ยเข้ามาเล่นกันหน่อยดิเอ้ยน้องบ่าวเอ้ยแชร์แชร์กันไปนะส่วนเกมนี้มันจะห่วยแตกก็ตามนะก่อนมันเคยดังนะคนเล่นตั้งร้อยคนไหนไอ้สัตว์คนดังเลยไอ้ยี่ร้อยคนนะสมัยก่อนอ่ะจริงสมัยนี้ก็ลอยหลอแล้วโฆษณาเกมไปแล้วไอ้เหี้ยเป็นสร้างเกมใหม่แล้วไม่สนใจเกมนี้แล้วน้องบ่าวเอ้ยอุตส่าห์เติมไปสองพัน Roblox นะรวมเป็นเงินก็เป็นพันนะเติมโดยตรงนะผมไม่ได้เติมในเว็บหรอกไอ้เหี้ยเว็บมันแบบว่าเหี้ยมันช้าใส่ทำอะไรก็ช้าหมดไอ้เหี้ยแล้วสรุปผมจะมาเล่นเกมหรือว่าจะมาบ่นกันแน่นะแต่ว่าพวกมันเล่นกันอยู่นะก็ต้องรอพวกมันเล่นกันจนจบก่อนนะเออตลกล่ำไปพวกมึงอ่ะผีเหี้ยเอ้ยเฮ้ยเริ่มเกมแล้วเนี่ยอ่ะจบเกมแล้ว คือเกมนี้ก็เป็นเกมที่บอกโหมันตำนานได้แล้วนะคือผมผมเก่งจัดเลยว่ะเหี้ยโคตรเก่งไอ้เหี้ยแบบว่าโคตรเก่งไอ้ซ่าเหี้ยเล่นสมัย สมัยสุโขทัยยังไม่แตกสมัยสุโขทัยยังแบบจะขับเวฟกันอยู่สุโขทัยอ่ะจริงสมัยพระรามยังแบบยังไว้หนวดตอนนี้เกมก็จะเริ่มแล้วทุกคนก็จับตาจับตูดดูนะว่าผมจะเล่นเก่งแค่ไหนนะอ่าเสียงเกมไปไหนล่ะ เสียงเกม อ่ายังอยู่ มาแล้วนะโหเป็นด่านที่ผมชอบมากเลยนะผมด่านนี้มันไม่กิน frame rate เลยนะเพราะว่าด่านแม่งโล่งจัดเลยเหี้ยพวกเกมแม่งโง่ไอ้เหี้ย สมองไปแค่เนี้ยสมองแบบต่ำต้อยอ่ะเกมไม่พัฒนา เอาเงินกูไป กูเติมเองนี่หว่าแค่ไอ้เหี้ยใครวะไอ้ดาบดำ ตาย โกคูโกคูซุนโกคู เอาคุราปิก้าหน่อยไหมหมัดคุราปิก้าไงหมัดเคลือบเน้นโอ้ กูโดนกูโดนเพื่อนเอ้ยน้องบ่าวน้องบ่าวช่วยผมด้วยน้องบ่าวเอ้ย ไอ้เหี้ยนี่เล่นลิ้นแล้วไอ้สัตว์อยากโดน ไอ้นี่เล่นลิ้นไอ้เหี้ยตายนะมึงอ่ะตายซะเหี้ยตายตายตาย ช่วยด้วยน้องบ่าวเอ้ยช่วยด้วย อ้าวบินแล้ว คุราปิก้าไปบินขึ้นสู่ท้องฟ้า ดูป๊อปว่าแกพุทธตายตายไอ้เหี้ยนั่นเปิดเนสีเพลิงเลย เอาโจทาโร่ โจโจทาโร่อ่ะมึงอ่ะ มาจบได้อนาคินแค่ที่สูงกว่า ผมไม่สามารถที่จะยืนอยู่จนถึงวิธีสุดท้ายได้ผมยืนตายเป็นหนวดขาว อะไร พูดอะไรกูเนี่ย เฮ้ยดูนี่สิครับทุกคนตาเหยี่ยวพี่ห้องไงครับไอ้เหี้ยโคตรเจ๋อเลยเนี่ยคนเนี้ยแต่ไม่มีหนวดนะเขาโกนหนวดไปได้เหรอ สมัยยังมีหนุ่มเหรอสมัยยังหนุ่มๆอยู่เหรอคนเนี้ย เออเขาตอบได้ดีนี่แต่สมองมันก็ตามแค่นั้นแหละต่ำต้อยเลยดินผมว่ามีรหัสเสื้อเต็มไปหมดเลยนะผมทำไว้อะแค่ผมไม่มาทำคลิปนั่นแหละเดี๋ยวผมทยอยลงนะทุกคนผมจะทยอยทำไปเรื่อยๆนะผม รถมันแรงอะเนาะก็ต้องเข้าใจกันหน่อยเขาสัตว์แต่งมาแพง อะไรอะไอ้เหี้ยนี่ก็เบิ้ลยังเลย ผมก็จะทยอยทำคลิปเกมนี้ไปเรื่อยๆนะจนพอจนกว่าผมจะเบื่อเพราะผมไอ้เหี้ยไอ้เซนอิสึเซนอิสึจีนแดงเซนอิสึจีนแดงเซนอิสึผสมกับโซโรผสมกับมิโมรุผสมกับเคมปจิโมซั่วหมดแล้วไอ้เหี้ยเกมนะสังคมเกมนี้มันโมซั่วเอ้ย เอ้ยมึงเดี๋ยวจังวะไอ้เหี้ยนี่มันโปรแอดมินมีคนโปรหนึ่ง อี เอ แอดมินช่วยผมด้วย แอดมิน แอดแอดมินเหรอไอ้สัสมาดิเหี้ย ความกดเขาของมัน เอา <laughs> มาจบแล้วอนาคินมาจบแล้วอนาคิน ข่าวที่สูงกว่าจบแล้วอ้าวกูโดนลุมกูโดนลุมกูโดนลุม โอ้ทีมกูมีแค่เซนอิสึวิ่งเร็ว มาจบแล้วเลยเฮียเซนสึเฮียเซนสึจีนแดงไอ้เฮีย ไปสู้มันสู้กับตาเหี่ยววิฮอกไอ้เฮียเหี่ยวเหี่ยวแห่งแสงไอ้สัตว์เหี่ยวแห่งแสงอะมึงอะแห่งแสงอะ ไอ้ไอ้เหี้ยเหี่ยวแห่งแสงเหรอมึงอะ ไอ้เหี้ยเอ้ยโหนิดเดียวเอง เพื่อนใจเย็นขอค่าขอค่าขอค่า ขอได้ไหมนะขอได้ไหมนะน้องเบ่าวเอ้ย ขอได้ไหมโอ้กูโดนกูโดนเอ้ยสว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 ย แตกแตกโอ้ยเลือดเต็มอยู่เลยสัตว์เอ้ยยังโกงไอ้ควาย แอคไอ้เหี้ยแอคเหี้ยแอค แอคของมึงอ่ะแอคของมึงอ่ะน้องบ่าวเอ้ยเอ้ยช่วยกูด้วย โบลี่ดิฟ รู้จักเปล่าแม่งดิฟไปไกลใช่ไหมโอ้จะตายโอ้ยสติเกตพ่อฉันแข็งหน่อยสัตว์หมัดเคลือบเน้นหน่อยไหมมึงอ่ะ โอเคโอเคกูตายโอเคกูตายแล้วโอ้ผมแตกทุกคนมาดูพี่ผมดีกว่าที่ผมมีเซนอิสึเนี่ย โอเคแตกแต่ว่าต่างจากกูมึงอะมาทุกคนเล่นสักเกมแล้วก็จะจบคลิปกันดีกว่านะทุกคนเอ้ยเหนื่อยแล้วเนี่ยเฮียอะไรดูนอนเอสเปรสมีคิวอาร์แฮมก็พวกผมมาแม่หมดตังเป็นแสนนะเนาะอะไรพี่เฮีย โอ้ย เล่นกูเลยนะ มึงเห็นกูทำอะไรไม่ได้ก็เล่นกูอย่างเดียวเลยจะให้กูจบคลิปเลยให้ได้ใช่ไหมเนี่ย โอ้ยจบแล้วจบแล้วจบแล้ว จบแล้วเล่นอย่างนี้จบแล้วเล่นอย่างนี้เอ้ย พวกผมอ่ะไอ้เหี้ยหมดตังค์เป็นแสนแม่หมดตังค์เป็นแสนอืมหมัดตรงหมัดตุ้มเน้นหน่อยไหมหมัดตุ้มเน้นหน่อยไหมหมัดตุ้มเน้นหน่อยไหมอ่ะอืม หมัดใครอยู่ก็อยู่กูไม่อยู่ใครอยู่ก็อยู่กูไม่อยู่ใครอยู่ก็อยู่ไม่อยู่ใครอยู่เออใครไม่อยู่ กูตายกูตาย กูตาย กูแตก กูจะแตกกูจะแตก เฮ้ยเอาใจสติงเตอเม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 อ เกมเป็นเจ้าอ่อนไอ้เหี้ยโอ้เชซีเจก็เป็นยังไงกันบ้างครับ ก็วันนี้ก็จะมาอัดคลิปเล่นๆกันเฉยๆทุกคนก็บอกว่าเพื่อนๆก็บอกว่าเอ้ยไม่ทำคลิปเลยนัดไหนอะคลิปใหม่อะไม่มีเลยเนี่ยทำคลิปใหม่บ้างดิและช่วงนี้เป็นช่วงเวลาที่ดีนะผมเพราะพ่อแม่ผมไปต่างจังหวัดไม่ได้อยู่บ้านกันนะผมก็ใช้เวลาเนี่ยแหละในการที่จะอัดคลิปให้เยอะที่สุด เยอะที่สุดนะคือผมว่ามีผมจะอัดเกมเนี่ยแหละคือผมจะทำเกมนี้แต่ผมอะเตรียมโค้ดไว้ละหลายเสื้อเลยผมจะทำเกมนะเยอะๆผมจะทำเกมนี้แบบไปเรื่อยๆคือวันหนึ่งอัดสักสองตัวอะไรเงี้ยเอออัดสักสองตัวแล้วก็เก็บคลิปไว้ไอ้ดองไว้ดองไว้ดองไว้ เออดองไว้แล้วก็ปล่อยไปอย่างนั้นนะนะเออให้มันเหม็นไปเอาเน่าไปเหี้ยเอ้ยจะอัดคลิปทำไมอ่ะเออตลกเล่าไปพวกมึงอ่ะก็ขอขอบพระคุณนะที่เข้ามาดูคลิปนี้จนจบนะก็กดไลค์นะขอให้กดไลค์ เป็นกำลังใจให้หน่อยเออทุกคลิปแม่งไลค์อะนะสามสี่สามสี่อ่ะแบบต้อยเรียดินกดไลค์หน่อยแล้วก็ชวนเพื่อนมาดูซะนะก็เพราะผมอ่ะแม่หมดตังเป็นแสนนะน้องๆกดไลค์กด subscribe นะผมถ้าชอบคลิปนี้ถ้าไม่ชอบก็ไม่ต้องเบิ่งว่าจะ sub เลยน้องบ้าเอ้ย